สวัสดีค่ะ นกเขาใหญ่เสียงดีกับหนิงมาแล้วค่ะ วันนี้มารีวิวสีขาวให้ชม แล้วก็มีเสียงขันโยนให้ฟังด้วยค่ะ ท่านไหนที่ไม่เน้นเพศนะคะ เน้นขึ้นกรงฟังเสียงขัน รับตัวนี้ได้เลยค่ะ หนิงไม่แน่ใจเพศไม่แน่ใจเพศจริงๆค่ะตัวนี้ ถ้าบอกว่าไม่แน่ใจเพศก็สำหรับหนิงนะ หกสิบสี่สิบ หนิงมองว่าเขาเป็นตัวเมียหกสิบ ตัวผู้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านไหนที่ดูเก่งช่วยหนิงดูหน่อยสิคะว่าตัวนี้น่าจะผู้หรือเมีย แต่หนิงยังไม่เคยเห็นเขาเขาคูเลยค่ะ รู้แต่ว่าขันเก่งคือขยันขัน ขันที่สี่กุกเต็ม มีแต้มที่หลังนิดๆหน่อยๆค่ะ ตรงคอ ตรงหลังเป็นจุด สี่กุกเต็ม ท่านไหนที่ชอบ อยากจะเอาไปขึ้นกรงแขวนฟังเสียง ไม่เน้นเพศ หรือหลายบางท่าน เอ่อ เพศไหนก็ได้ ถ้ามี ถ้าเป็นเพศเมียก็ไปเข้าคู่กับนกของตัวเองที่มีอยู่ ก็แอดไลน์หนิงมาได้เลยนะคะ ตัวนี้หนิงแบ่งค่ะ สีขาวขันโยน สี่กุกเต็ม เสียงก็จะกลางไปใหญ่ เสียงทุ้มๆที่หนิงฟังนะคะ แต่หนิงมีคลิปเสียงให้ฟัง ไปฟังคลิปเสียงของเขาเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ฟังเสียงขันโยนของขาวสี่กุก ไปแล้ว ชอบไหม ท่านไหนที่ชอบ ก็แอดไลน์หนิงเข้ามาได้เลยนะคะ เพิ่มด้วยเบอร์โทรศัพท์ ที่หนิงลงไว้ในหัวข้อคลิปค่ะ ด่างตัวนี้ หนิงเตรียมส่งไปที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายพรุ่งนี้ ถ้าถ้ารถส่งมาที่นครพนม หนิงส่งให้พรุ่งนี้นะคะ แต่ถ้ารถไม่มา ก็ขอเช็ควันถัดไป ท่านที่เชียงราย อยากได้ด่าง สั่งไว้นานแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นนกเด็กนะคะ อายุก็เกือบสองเดือนค่ะ พ่อของเขาปะแป้งห้ากุก กับแม่สีป่าสามกุก แต่หนิงยังไม่มีคอกพี่การันตีกุก ว่า ให้ลูกได้กี่กุกนะคะ ต้องเอาไปลุ้น อาจจะได้สามกุกเหมือนแม่ หรืออาจจะถึงห้ากุกเหมือนพ่อ แต่ถ้าต่ำกว่านั้นก็แสดงว่าเขาฟ้องรุ่นปู่ย่าตายายนะคะ เพราะว่าก็ไม่ชัวร์เสมอไปค่ะ ที่พ่อแม่ กุกเท่านี้แล้วลูกจะได้เท่าพ่อแม่ หนิงมีคู่เกล็ดแก้ว พ่อแม่ห้ากุก แต่ลูกสามกุกก็มีค่ะ แปดกุกก็มี ก็ยังงงๆเหมือนกัน พ่อแม่ห้ากุก แต่ลูกแปดกุก ก็เป็นไปได้ค่ะ ฉะนั้นก็ ต้องรอลุ้นอย่างเดียว จริงๆแล้วนกเด็กอายุประมาณ สามสี่ เดือน เขาจะเริ่มซ้อมขันแล้วนะคะ คือจะเคาะให้ได้ยินแล้ว แต่ว่ากุกอาจจะ ยังไม่เต็ม เสียงก็ยังไม่เต็ม ก็คือฝึกขันนั่นแหละค่ะ อายุสักประมาณ แปดเก้า เดือน เราถึงจะ พอรู้ว่า กุกน่าจะเท่านี้ แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆก็ประมาณสักหนึ่งปีค่ะ กุกและเสียงก็จะจะนิ่ง จะเป็นกุกและเสียงจริงๆของเขาเลย แต่ถ้า สามสี่ เดือนก็จะแค่ ซ้อมๆไว้ค่ะ สวยไหมคะ ตัวนี้นิ่งเลย จริงๆแล้วเขาแข็งแรงนะคะ เปรียวค่ะ เขามีคู่เกิด แต่ท่านที่เชียงรายอำเภอแม่จันชอบด่าง ก็เลยแบ่งแค่ด่างตัวนี้ คู่เกิดของเขาเป็น เป็นป่าแป้งค่ะ นั่นแหละค่ะ อยู่บนคอนด้วยกัน แต่มองไม่ชัดเพราะว่าด่างตัวนี้ ปิดสนิทเลย เห็นไหมคะ เป็นปะแป้ง ก็ไม่แน่ใจเพศนะคะ ว่าตัวไหนจะเป็นเพศผู้หรือตัวไหนจะเป็นเพศเมีย ก็เป็นนกเด็กทั้งคู่ อายุเกือบสองเดือน แต่หนิงว่าตัวด่างนี้จะจะเปรียวกว่า ดูแข็งแรง ดูคึกคักกว่า หรือว่าจะเป็นตัวผู้ แล้วตัวป่าแป้งนั้นจะเป็นตัวเมีย อันนี้ต้องไปลุ้นอีกทีค่ะ แล้วก็มีอีกตัวที่จะส่งไปที่ อำเภอ อำเภอเมืองหนองคาย ตัวซ้ายมือนี่แหละค่ะ ตัวสีป่า นี่ค่ะ ซอยเต็มแล้ว คือเขาอายุสี่เดือนแล้ว แต่หนิง หนิงแบ่งใน ในราคานกเด็ก เพราะว่า คือ สั่งไว้นานแล้ว แต่หนิงไม่มีนกแบ่ง หนิงก็เลยขอแบ่งตัวนี้ แล้วก็มีอีกตัวเป็นสีป่า ท่านที่อำเภอเมืองหนองคายอยากได้ตัว ตัวเมีย แล้วก็ตัวผู้ อย่างละตัว พรุ่งนี้ถ้ารถส่งมาหนิงก็ จะส่งไปให้นะคะ เพราะว่ารถส่งไม่ได้วิ่งทุกวันค่ะ หนิงต้องเช็คทุกวัน ประมาณสิบโมงหนิงจะแจ้งไป ว่ารถวิ่งไหม ตัวนี้เลยค่ะ ถ้าดูคลิปของหนิงนะคะ ที่จะส่งไปให้ก็คือตัวนี้ ตัวซ้ายมือสีป่า พ่อแม่ของเขาห้ากุก ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะขันห้ากุกเหมือนพ่อแม่ไหม ลุ้นเช่นเคยค่ะ ต้องเอาไปลุ้นค่ะ ว่าจะได้กี่กุก แนวโน้มตัวนี้น่าจะตัวผู้นะคะ เพราะว่าคุณหมูเช็คตะเกียบแล้วคือตะเกียบชิดเลย ตัวที่อยู่ข้างหน้าหนิงนี่แหละค่ะ พรุ่งนี้ จะส่งไปที่อำเภอเมืองหนองคายตัวนี้ แล้วก็มีสีป่าอีกตัวหนึ่งขันโยนที่สี่กุกแต่มีหลุดสามบ้าง ไปชมอีกตัวเลยค่ะ สีป่าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ขันโยนที่ สี่กุกนะคะ แต่ว่า บางครั้งก็มีหลุดสาม พ่อของเขาคูอ่างตลอด ห้าถึงหกกุกสำหรับพ่อ แต่แม่สี่กุก ลูกก็น่าจะได้สี่กุกเหมือนแม่ แต่ก็มีหลุดสามบ้างนะคะ แนวโน้มคุณหมูบอกว่าเหมือนตัวเมีย อายุแปดเดือนค่ะ ตัวนี้ ท่านอื่นมองว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียคะ ดูสะพายตา น่าจะสะพายตาต่ำ ขันที่สี่กุก มีหลุดสาม อายุแปดเดือน แนวโน้มตัวเมีย พรุ่งนี้ถ้ารถมาหนิงก็จะส่งไปที่อำเภอเมืองหนองคาย กับตัวเด็กสี่เดือนเมื่อกี้นะคะ วันนี้ก็มารีวิวสีขาวแบ่งนะคะ สีขาวสี่กุกเต็ม แล้วก็ รีวิวนกที่จะส่งไปให้กับท่านที่อำเภอหนองอำเภอเมืองหนองคายสองตัวและด่างส่งไปที่ อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายหนึ่งตัว พรุ่งนี้ก็ขอเช็ครถก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องนกเขาใหญ่เสียงดีด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ